สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่รู้บ่ได้ไปว่านแหดอกนะครับ งานหลาย มาพอกับอาการของเครื่องสูบน้ำ ที่เวลาสตาร์ทมีเสียงดังปัดปัดปัดนะครับเหมือนเอียงหัวออกเหมือนแก๊สหัวเหมือนแรงอัดรั่วนะครับปัดปัดปัด ไม่เห็นในเครื่องบ่มีกำลัง บ่รู้สันนิษฐาน ฟันธง ปะเก็นฝาสูบ หรือว่าน็อตที่ยึดฝาสูบ4ตัวมันหลวมนะครับมันเฮ็ดให้ แรงอัดมันฟิวมันสิดังปัดปัดนะครับ กะเดี๋ยวเหลือมาให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดนะ ลุยกันเลยครับ ยับ สิพอได้แล้วนะ มันตัวนี้จะหลวมนะครับ มันเอาตัวนี้หลวม ขอแค่หน่อยเดียวออกมาแล้ว แค่นิดเดียว มันลอยเลย หลวมอาจจะออกมุมเนี่ยนะครับ แม่นี่ลีพี่น้องตัวเนี้ยเป็นเยื่อมนะครับ ตัวเนี้ยเป็นห้อยน้ำมันเยื่อมๆฟังทั้งน็อตหลวม เป็นอย่างขึ้นหลวมเกลียวเสียหรือเปล่า เกลียวก็บ่เสีย น็อตหลวมมือเสือพี่น้อง เปลี่ยนปะเก็นเลย เหมือนวาล์วฝั่งไอเสียนี่ แกนสิรั่วนะครับ มีคราบเขม่าออกมา โอ้ เขม่าเต็มเลย หัวเต็มเลยเนาะ เละครับ ชัดเลย
โอเค ชัดแล้ว
อ่ะ นะครับพี่น้อง นี่นะครับ สภาพของปะเก็น ที่เฮาได้ยินเสียงแป๊ดๆ นะครับ นี่ล่ะ นี่ร่องรอยการไหม้ตรงนี้นะครับ ผมว่ามันบ่โก่งดอก มันบ่คือมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าฝาสูบมันหนา ฝาสูบของอันนี้มันหนา บ่โก่งดอก แต่ว่าไกวาล์วฝั่งไอเสียเนี่ย กาแฟหมด ครับพี่น้องครับ ปัญหาเรื่องปะเก็นนะครับ กับฝาสูบมันหลวม ปัญหานี้มันก็ปัญหาหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องเบิ่งอันนี้นะครับ ซูมโฟกัสนะครับ อยากให้เบิ่งตัวนี้นะครับ ร่องรอยของคราบการไหม้ของน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้ มันเกิดจากไกวาล์วกับตัวก้านวาล์วมันหลวมนะครับ เนี่ยมันหลวมขยับได้หลายเลยนะ ผมหายไป 2 มื้อ ผมไปนำหาไกวาล์วนะครับ บ่มีนะครับ บ่มีร้านใดเฮ็ด บ่มีอะไร ก็เลยว่าไปสั่งอันนี้มา ไปสั่งซีลก้านวาล์วมานะครับ ผมสิใส่ทั้งสองข้างเลย ก็คงสิพอซ่อยได้นะครับ แต่ก็อาจสิบ่ดีส่ำกับเฮาเปลี่ยนไกวาล์วมันใหม่ เปลี่ยนหลอดวาล์วมันใหม่ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ สิบ่มีคราบมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดบดวาล์วบดหยังแล้วก็ใส่ ซีลก้านวาล์ว เข้าไปสองข้างเลยนะ โอเค เดี๋ยวประกอบ ปัญหานี่ก็สิประมาณนี้แหละแค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวหนังแป๊ดๆนะครับให้พี่น้องถอดฝาสูบมาเบิ่งนะครับ ลงไปซ้ำนี่นะคลิปนี้นะครับ บ่ต้องติดเครื่องให้เบิ่งดอกเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่ามันเสียหายญ้อนอีหยัง ส่วนเรื่องต่อไปเราต้องไปหา อะไรชิ้นนี้ หลอดวาล์วนะครับหลอดวาล์ว หลอดวาล์วหรือไก่วาล์วนะครับ ไปนำหา เพราะว่าตอนนี้ยังหาบ่พ้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็สิจบส่ำนี้พี่น้องครับ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ ให้ฮู้ว่าเสียงดังแป๊ด เวลาสตาร์ทแล้วเร่งเครื่องดังแป๊ดแป๊ดแป๊ดมันเป็นจังไดครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ